ครับเช้าๆขอบันทึกเอา ดอกไม้ทองอุไร บานได้สวยงามครับ เบ่งบาน ท่ามกลางสายฝน สวยงามครับ ในนามทองอุไรครับ เบ่งบานชูช่อ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาเช้านี้ เช้าวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 เป็นเช้าแห่งวันพระด้วยครับวันนี้นะครับ วันพระสารณะ ผู้คนไปวัดไป ศีลภาวนา กราบไหว้องค์หลวงตาหลวงปู่ครับ ส่วนเราก็จะอยู่ ที่ซอย ใช้ บ้านเป็นวัด อีกหน่อยก็จะไปร่วมโครงการพัฒนา ถือศีลภาวนา สมาธิที่หน่วยงานครับ ขอรีวิวเอาดอกไม้สวยๆก่อนนะครับ ท่ามกลาง สายฝน ที่โปรยปลายลงมา ตั้งแต่ ใกล้ราตรีการ ยันสว่างครับ สวยงามครับ ทำให้เพิ่มปริมาณ ในลำน้ำ เหมืองพญาคำ ได้ มากขึ้นครับ เมื่อวานพัฒนาไว้ ไม่ให้ ต้นไม้เลื้อย ปกคลุมแนวน้ำไหล แต่กิ่งโน้น เป็นไม้เถาวัลย์ที่ออกดอกได้สวยงาม เลยอนุรักษ์ไว้ ประกอบเขาก็ไม่ได้ ปกคลุม แนวน้ำไหลนะครับ อยู่ในส่วนบนอยู่ ก็อนุโลมให้ เก็บไว้เป็นการ เสริมความงาม ในภูมิทัศน์นะครับ สวยครับสวย ขอรีวิวเอา ความงามในธรรมชาติก่อนนะครับ ทองอุไร สวยจริงๆครับ ครับท้องฟ้า ที่ปกคลุมไปด้วย ไอ สายฝนครับ กลิ่นไอของฝน พระคน กับ ฝนโปรยปลาย เล็กน้อยครับ แนวกำแพงบุญนะครับ เส้นแนวกำแพงบุญ โอ้ มะละกอ เดี๋ยวพลิกช่อขึ้นมาใหม่นะครับ ชุดนั้นร่วงไปละ แต่ชุดใหม่ก็งอกงามขึ้นมา ให้ลูกหลานได้กินได้ทานได้ พลิกช่อขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนต้นนี้ ที่ปลูกไว้ มีพริกตะไคร้ มะละกอ ต้นนี้สวยมากครับ สวยงามมาก กำลังออกลูก เต็มต้นเลยครับ จากต้นเล็กๆต้นไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนะครับ ต้นไม่ใหญ่แต่ลูกเขา เยอะมากครับ เยอะสมบูรณ์มากต้นนี้ครับ น่าจะเป็นพันธุ์ ฮอลแลนด์ น่าจะฮอลแลนด์ครับ ไม่ใช่ พันธุ์อื่น ตอนแรกนึกว่าดำเนิน แต่ดูไปดูไปฮอลแลนด์แน่นอนครับ เพราะเราจะเก็บสายพันธุ์สองสายพันธุ์ คือดำเนินและฮอลแลนด์เท่านั้น มะละกอธรรมดาจะไม่เก็บไว้ละ พอปลูกไปก็เสียเวลาไม่อร่อย ปลูกที่มันมีคุณภาพ ที่ดีก็โอเคครับ โอ้ ตะไคร้ใบสวยครับ คล้ายใบมะกรูด มะละกอชุดใหม่ สวยๆท้องฟ้า ปกคลุมไปด้วยไอ ฝนนะครับ เหมาะสมในฤดูกาล ลดความ แผดร้อน ของอากาศได้ดีมากครับ นะครับไป ให้อาหาร เจ้า เทาๆกัน สัญญาไว้ว่าจะเอาอาหารมาให้เทาๆ เที่ยวพัฒนาตรงนี้แล้วนะครับ เหลือที่ยังไม่ได้เอาขึ้นจากการที่ ค้างอยู่ในลำเหมือง แต่โดยรวมพัฒนา ตัด กิ่งที่คลุม รกรุงรังออกไปแล้ว อ๋อฝนตกอ่ะ แหมกำลังบันทึกอยู่นี่ เมื่อวานพัดฟันเพียวนี่ อ๋อดีแล้วปลอดภัยแล้ว เนี่ย ไก่ออกนี่ผมจะทำพนังนี่เด้อ ให้คนออกได้อยู่เปิดแบบเปิดอ่ะ ไม่งั้นมันไก่ออกไปมาร่นรัดเข้ามาครับวันนั้นก็ตายไป3 ตัว ตัวกำลังเคืองๆเนี่ย เดี๋ยววันหลังจะขอซื้อไม้นี่เด้อ เด้อ เนี่ยที่มันเอียงที่มันเนิงเด้อ เดี๋ยววันหยุดอื่นก่อนวันนี้บตาเถอะ เดี๋ยวขออนุญาต เอาที่เนิงนะ เนี่ยทำพนังนี่ กันไม่ไก่มันออกมาเนี่ยมันไม่รู้เหนือรู้ใต้เนาะ นี่วันนั้นก็ตายนอนอยู่น่ะ แล้วมันไม่กินนะแปลก มันกัดไม่ได้ กัดแล้วเราก็ โอ้เอ็นดูไก่ เดี๋ยวที่ทำพนังนี่ เดี๋ยววันหลังขอซื้อไม้นะเนาะ เล่มตามเปิ้ลอ่ะเปิ้ลให้เท่าใดก็ให้ประมาณเดี๋ยวฟันเอง เดี๋ยวหรือไม่ก็ให้พี่แก้วเนาะฟันให้เนาะ พี่แก้วเพิ่นแกว่น นี่ไก่ติ๊กมันออกมานี่ มันโดนหมาคาบหมดอ่ะ เอ็นดูมันนี่ ออกมาหากินตามธรรมชาติมัน โอ้ เข้าภาคภาษาเมืองนะครับ <laughs> โอเคครับกลับคืนสู่ เสียงในฟิล์มต่อนะครับ อาหารมาให้ เจ้าไก่ ซูชิหายไปแล้ว เดี๋ยวก็มา เอาลูกอ่ะ มาข้าวมาให้ละ ประตูนี้ก็ยังไฮดรอลิกอยู่นะครับ ประตูไฮดรอลิกอยู่ ใช้ระบบไฮดรอลิก ไปลูกอ่ะ ไปเข้าไปเข้าไปห้ามออกมา ห้ามมาอย่าออกมาเถอะ ออกไม่ไปไม่ได้ พวกเจ้าเดี๋ยวหมากัดเอาอยู่ในเขตอัน พื้นที่ปลอดภัยก่อนอ่ะ เอาลูกอ่ะ อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อนอ่ะกินที่พื้นนะ กินแบบธรรมชาตินะอ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวประยุกต์ให้ เจ้า ประยุกต์ให้ เดี๋ยวประยุกต์ให้ลูก ใส่เงินใส่ทองเดี๋ยวข้าประยุกต์ให้ ใส่ถาดให้เจ้า กินข้างบนอ่ะ เดี๋ยวกินข้างบน ใส่ถาดใส่ถาด ปีใหม่ เอาเจ้ากินนี่หรอกเจ้ากินนี่ เจ้ากินนี่ กินแบบประยุกต์ กินเลยกินเลย กินแบบประยุกต์ กินแบบประยุกต์กินแบบประยุกต์ ปีใหม่ ปีใหม่ จะขายแล้วเหรอลูก จะขายแล้วเหรอ ขอจับหน่อยเร็ว ขอจับหน่อยเร็ว มาไหม ไม่ได้จับกันนานนะ จับหน่อยไหม มาเร็วเร็ว เร็วเร็วขอจับหน่อยเร็ว ขอจับดูหน่อย <laughs> ขอจับดูหน่อยลูกอ้วน อ้วนอ้วนอ้วน เดี๋ยวไข่ชุดใหม่นะลูกนะ เดี๋ยวไข่ชุดใหม่เนาะเดี๋ยวทำรังให้เนาะ จะไข่แล้วใช่ไหม <laughs> จะไข่ชุดใหม่ไป ไป เขาผสมพันธุ์กันละ ผสมพันธุ์กันละ เดี๋ยวได้ไข่ชุดใหม่นะลูกเนาะ ไข่ชุดใหม่ ชุดนั้นปล่อยไป เจ้า สร้อยเงินสร้อยทอง ประยุกต์ให้เขากินตรงนั้นนะครับ กินข้างบนนะสูเขา ข้างล่างจะตรงมันคลองอยู่ จะตรงยึดคลองอยู่ <laughs> มันคลองสองสาวเลยนะ อย่างกับขุนแผนเลยนะ อย่างขุนแผน ขุนแผนแสนสถานนะ เจ้าตรงห้ามขึ้นนะเจ้าตรง ไหน เจ้าปีใหม่ขึ้นหาบ่าวแล้วนะ หาบ่าวสองบ่าวรอนะ <laughs> สองบ่าวรอ พอเจ้าโต้งขึ้นไปลงมาข้างล่างเบาๆลูกเบาๆเบาๆไปหบกัน หบกันลูกหบกัน เบาๆเบาๆเบาๆไม่เอาไม่เอาอย่าไปหบกัน อยู่ด้วยกันดีๆ อยู่ด้วยกันดีๆลูกอยู่ด้วยกันดีห้ามลบลากัน อยู่ด้วยกันดีๆนะเจ้าปีใหม่เดี๋ยวไข่ใหม่เดี๋ยวข้าลองล้างให้ลูกลองล้างให้ลองล้างให้ เท่า นะช้าๆ มาแล้วลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะ เร็ว อ่ะ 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 กินเลย ชูชิ ชูชิของเจ้าอยู่นี่มา ของเจ้ามากินนี่เร็ว มาอย่าไปยุ่งกับไก่ เจ้ามากินนี่ ใส่ถุงให้แล้วเตรียมให้แล้ว เลย นั้นไก่ กินกินอย่ามาเล่นอย่าเอาแต่เล่นกินก่อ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 น อย่าเพิ่งเล่นเตื้อ กินกินกินก่อนกินก่อน กินอย่าเพิ่งเล่น เดี๋ยวไอ้เขามาลู่นะเขามาลู่นะ คงไม่หิว คงอยากจะเล่นอยู่ เจ้าเทาๆกินตรงนั้น เดี๋ยวถ้าเองไม่กินเซ็ตไก่นะเอ้ยไก่มันก็กินเป็นนะ ไก่มันก็กินอาหารแมวได้นะ อย่าคิดว่ามันไม่กินอาหารแมวนะ ติดเข้าไปติดเข้าไปลูก ห้ามออกมา ล็อกละล็อกละ ติ๊กมัน ไม่รู้เหนือรู้ใต้อะ รู้แต่อีสานอะ มันเลยจะออกมาไปเรื่อยเดี๋ยวหมาครบอ่ะ ปิดกั้นไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของพวกเจ้านะ ปิดกั้นไว้ก่อนนะ เพื่อความปลอดภัย ในชีวิต